กราบสวัสดีครับผมเป็นคุณนะครับวันนี้ผมจะมา cast เกม Roblox ครับผมใน map ที่ชื่อว่า Project Legends ครับผมซึ่งจริงๆชื่อมันยาวแต่ว่าผมขออ่านแค่นี้แล้วกันนะครับผมนะก็หลังจากที่ตอนที่แล้วมาครับผมผมไม่รู้ว่ากี่ตอนแหละเพราะว่าตอนเนี้ยผมถ่ายตอนที่ผมถ่ายเนี่ยเพิ่งลงตอนหนึ่งไปตอนนี้ผมถ่ายอยู่นะฮะซึ่งไม่รู้ว่าระหว่างเนี้ยมันมีกี่ตอนก็ตามนะฮะก็ขอยินดีต้อนรับด้วยกันนะครับผมนะสำหรับซีรีส์ใหม่กับโปเกมอนนะครับผมใน Roblox นะครับผมก็นะครับเราก็ติดถ้ำเหมือนเดิมตอนนี้ผมออกมา save ก่อนนะครับผมนะฮะใช่ไหมแล้วเราจะเข้าถ้ำใหม่ครับผมนะเหมือน เหมือนผมไม่แน่ใจว่าผมจะลืมทางหรือเปล่านะเหมือนผมลืมสำรวจไปทางหนึ่งใช่ไหมอ่ามีคนไปแล้วนะผมนะ เฮ้ ฮั่นแน่เพื่อนมา กัดไปก่อนหนึ่งทีงำงำ กัดไปแล้วผมนะ กัดไปทีหนึ่ง งำ เรียบร้อยครับผมนะฮะ เย่ ตอนนี้ผมเปิดแชร์อยู่ใช่ป่ะแชร์ทีโอเคผมนะฮะเราไปที่ไปที่น้ำตรงนั้นนะผมนะเหมือนผมจำได้ว่ามันมันมีท่าที่น้ำอุ้ย ติดอ๋อนึกติดนึกว่าติดเสา ติดโปเกมอนนะผมนะออนนิกซ์ เอาไหม ถามว่าเอาไหมเหรอ ไม่เอา วิ่งหนีครับ โอเคผมนะเราไปหาทางน้ำดีกว่าผมนะผมจะอยู่ข้างบน ตรงนั้นปะ ผมอยู่ข้างบน นะครับโปเกมอนจะได้ไม่ไม่เอ่อไม่เจอครับผมโอเคนี่ ตรงไปใช่ไหม โอ้มาอีกแตดแตวแตว <laughs> ตัวเดิมเมื่อกี้ไว้เนี่ยอ๋อสิบสี่อันนี้สิบสามโอเค วิ่งดิครับรออะไรไม่เอาครับ ยังไม่สู้ตอนนี้ครับผมนะฮะ เอ่อเหมือนผมจะไม่ได้เดินไปไหนว่ะเหมือนผมมีเอ๊ะมันมีทางต่อเนี่ยฮะแล้วผมก็หาโปเกมอนเพลินเลยใช่ไหม มันมีทางแยกเปล่าวะ อือ ไม่เอาไม่สู้ โอเคครับผม ทางนี้อ่ะ นี่อะไร ทางเข้าป่ะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน เหมือนเป็นทางเข้านะ ผมวนเลยนี้ ซูแบท ไหนซูแบทวะ บัก น่าจะทางเข้าป่ะนี่ ใช่ทางเข้าผมโดนหลอก โอ้ยเกือบเกือบ วิ่งอ้าย ติดโปเกมอนอย่างเงี้ย โอเค แต่นั้นมันมีเราต้องไปทางน้ำใช่ไหม แล้วเราต้องออกทางไหนหนอ อืม มันเจอบ่อยเกินไปแล้วนะ โอเค ปึ๊บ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 ไหนวะ อืม แยะ โค่ยคิงได้ไหมขอโค่ยคิง อ้าวตัวอะไรครับเนี่ย ปูเทล่าปะใช่ปูเทล่าปะวะ จำชื่อไม่ได้ กัดได้ไหมกัด อยากเก็บนะตัวนี้ฮะ ไม่ทันละเผื่อได้ท่ามังกรเนี่ย คงไม่ได้มาในกรณีเดียวกับลิซาดอนนะที่แบบ ไม่ใช่ท่ามังกรแต่ธาตุไฟกับบิน โอเคผม เออเดี๋ยวนะทางออกมันทางไหนหนอ เอ้ย ตึ๊ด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  คาบุโตะ ทางออกคือทางเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยืนอยู่เฉยๆเลย ออมโมนอะแอมโมไนท์อ่ะ อืมเดี๋ยวนะ เอ้ย บนภูเขาก็เจอเนี่ยสเคล ออกไป ผมอยู่เหนือน้ำแล้วนะทำไมอยู่ใต้น้ำอยู่เนี่ย อ๋อฮะ เฮ้ย งงๆมาแป๊บนึง เดี๋ยวนะ นี้ ผมงงเขาวงกตมากเลยวะ นี่คือทางขึ้นตรงนี้ อันนี้คือไปตรงนี้ โอ้ยติด อันนี้ไงเจอแล้ว ทางออกอยู่นี่ เออ นี่ไง เย่ ออกแล้วทุกคน <laughs> นึกว่าจะติดอยู่ โอเค ออกได้แล้วผมนะ สวัสดี อ้าว ไม่คุยด้วย ที เอ็ม อืมฮึ Don't disappear after one use ไม่โผล่มาเลยหลังจากใช้ไปแล้วครั้งหนึ่ง มันค่อนข้างสุด Amazing เลยนะ ค่อนน่าแปลกใจเลย เอ่อ ถนนเส้นนี้ถ้าตรงไปเนี่ย อือฮึ คุณสามารถที่จะ อ่า so why glass if you don't want to fight them แต่ที่ผมรู้ก็คือ ปั๊มโปเกมอนก่อน เผื่อเจอนก เฮ้ย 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 ฮันแน่ ไม่ต้อง ไม่ต้องสู้ อันนั้นไข่อะมาอยู่วันนั้นวะนะ สวัสดีครับ เช็คอินที่ไหนอะ มียิมด้วย อ๋อนี่เช็คอินอยู่นี่ เช็คอิน เช็คอิน เราต้องเช็คอินครับผมนะ เช็คอินก่อน เช็คอินก่อนนะ Yes กด yes ไปก่อนนะผม เช็คอิน แล้วก็เช็คอินครับผม ให้ดูตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด you can teleport โอเค เช็คอินแล้วนะผมนะฮะ ไปหาคนนู้นนะผม ใครเขาทำอะไรบนนั้นวะ หือ โอ้ ขอบคุณที่ปลุกฉันนะ เกือบตกแล้ว นอนทำไมตรงนี้วะ ฉันเดาว่าฉันควรจะให้อันนี้กับเธอ ได้พักผ่อน ได้พักผ่อนนะผม มันจะช่วยฮีลโปเกมอนนะฮะ ควรเอาไปใช้กับคาบิกอน นี่คืออะไรอะเดินได้ใช่ไหมเดี๋ยวนะ ในกระเป๋าผมขาดอะไรปะ มี potion มี revive โปเกบอล โอเค เดี๋ยวซื้อโปเกบอลเพิ่ม ซื้อเพิ่มอีกเหรอ อ๋อฮะ ครับผม เดี๋ยวซื้อโปเกบอลเพิ่ม แล้วก็ซื้อยาด้วยนะ เผื่อมี repel มันจะมี repel ป่าวะ medicine คือตรงนี้ โอเค มี revive อย่างเดียว เอา revive เพิ่มครับผม สักสี่อันเนาะ เพราะว่าเผื่อใช้ เผื่อใช้ ห้าแล้วกัน มี มีหกตัว เผื่อใช้ เผื่อใช้ เรารวยแล้วครับทุกคน potion เหรอ ไม่เอา ไม่เอา โปเกบอล Great Ball ตอนนั้นก็ซื้อไปไม่ไม่ได้วะ เอาสัก ยี่สิบลูก อืมใช้เงินเป็นเบี้ยทุกคนโปเกบอลปกติเอาสักอีกยี่สิบอัน เท่าไหร่ไม่รู้ว่าตอนแรกอะ โอเคครับผม เอโวไม่น่าใช้หรอกมั้งผมไม่น่าใช้อัพอะไรหรอก นี่ด้วย อ่า ไม่มีอ่ะไม่มี Repel ไอ้ Repel นะครับมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเหยียบโปเกมอนตลอดตลอดอะไรเงี้ยสมมติว่าเราไปในถ้ำเมื่อกี้เราก็ไม่ต้องเจอโปเกมอนบ่อยๆ นะ อ๋อฮะอันนี้คือยิมของอะไรอ่ะยิมธาตุอะไรอ่ะ ปึ๊บเออสวัสดี อืมธาตุน้ำเหรอ อิสเลลี่แมวไม่อ่าน ยอมรับครับผมขี้เกียจอ่าน ธาตุน้ำเหรอธาตุน้ำครับผมผมแพ้ งั้นแสดงว่าผมเฮ้ย shiny ด้วยเหรอ shiny เหรอ ปลาทองที่ shiny ว่ะ ผมต้องใช้แต่ Bite อย่างเดียวอ่ะ Bite the Dust นะฮะ ถ้าใช้ไฟไม่น่าได้ผล ต้องใช้ Bite the Dust ตลอดนะฮะ มีอันเดียวใช่ไหมโอเค เฟนโอเคไม่ใช่โอเคไม่ใช้เซนก็เป็นอันนี้แทนโอเคโอเคผมนะนี่ไงธาตุน้ำชื่ออะไรมิสตาที่ใช้ปืนปะเอ้ยทำไมมันกดอย่างงี้วะปาร์ตี้ครับผมอ่าเมื่อกี้ตัวอะไรตัวนี้ใช่ไหมที่มันอัพผมเอาท่าอะไรมาวะอันนี้ใช่ไหมโอเคก็คือท่าแรงๆก็คือสองท่านี้นะฮะเฟนกับล็อกทอมผมใช้ไฟเป็นหลักกับตัวเนี้ย ไอตัวที่ผมใช้อยู่เนี่ย ทำไมต้องเดินตามทางด้วยวะ นี่ก็ได้เนาะ มิสตี้อ๋อมิสตี้ไม่ชื่อมิสต้านะฮะถ้ามิสต้าใช้ปืน Second Leader Staril กัดดิ กัดปลาดาว นี่กัดปลาดาวง่ำเดียวพอ นะฮะกัดปลาดาวเรียบร้อย เฮ้ยแล้วผมว่าผมปิดแชร์ดีกว่าเพราะว่ามันยาวมากดูดิประโยคโคตรยาวเลย เดี๋ยวจบอันนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะปิดแชร์นะผมนะ Star Mine จะเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนนะผม Starmie หรือ Star Mine วะ Starmie เหรอ เฮ้ยซูเปอร์โอเค ใช้เลย นี่แน่ super effective ได้ครับผม <laughs> เรียบร้อย โอ้โหยแล้วก็ต้องรออีกครับผมนะ โอเคครับผม เรียบร้อย เธอดีมากเลยนะ เบสเลกโตะนะครับ ได้ เข็มกัดยิมแล้วนะฮะ แล้วก็ได้ Water Plus ของ T เอา ที เอ็ม Water Plus โอเค นี่ ได้ของด้วยครับผมนะ Water Plus คือใช้ Water ในการโจมตี ใช้น้ำโจมตี จะไปไหนต่อเหรอ แนะนำไปที่เราห้านะครับ ไปที่ Vermilion City ก็จบแล้ว โอ้ เกือบลืม อ่า นี่ ตัวรูเล็ต รูเล็ตไอ้นั่นปะไอ้ที่ตรงบ้านเราปะใช่ไหมรูเล็ตอันนั้นเนาะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ผมไปปิดไอ้นี่ก่อน ไม่ไหวจริงๆ เออนี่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 อือ ปิด โอเค ปิดแล้ว แล้วก็ ที เอ็ม ครับผม ผมมีตัวธาตุตัวธาตุน้ำอยู่ Able ไม่มี Able สักตัว อันนี้ก็ Able ไม่ได้เหรอ เฮ้ย เดี๋ยวธาตุน้ำไม่ใช่เหรอ อะไรวะ
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.